สามสัญญาณเตือนเสี่ยงอัมพาตเส้นเลือดแตก ตีบ ตัน เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตครับ หนึ่ง ปวดหัว หน้ามืด ปวดตึงคอบ่าไหล่ เพราะเลือดหมุนเวียนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ สอง ชาตามปลายมือ ปลายเท้า ขาบวม เท้าบวม เพราะเลือดที่มีไขมันเยอะไปอุดตันในเส้นเลือด สาม เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ใจสั่น แน่นหน้าอก หากคุณมีอาการแบบนี้อย่าปล่อยมันไว้นะครับ เพราะคุณกำลังมีอาการไขมันในเลือดสูง เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดตีบ แตกตัน และอันตรายถึงชีวิตได้ วันนี้ได้เวลาแล้วจริงๆนะครับ ที่ผมอยากจะให้คุณหันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง และคนที่คุณรัก และนี่คือเบต้าออยล์ดูแลคนที่คุณรักด้วยสารสกัดจากธรรมชาติสิครับ
ไขมันเบาหวานนี่แล้วก็ความดันน่ากลัวน่ากลัวหมอหมอก็บอกว่ามันจะมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อะผมชื่อสมคิดวรชินาอายุหกสิบหกปีอาชีพทำนา
ทำนาอยู่
ครับ
อันนี้ลุงกินเบต้าออยล์เนี้ยมานานแล้วยังครับ
สี่เดือนประมาณสี่เดือน
สี่เดือน อ๋อกินมาสี่เดือนแล้ว
ครับ
ก่อนอันนี้ก็กินยาเยอะไหมครับ
เยอะครับห้าตัวไขมันเบาหวานความดันแล้วก็ละลายริ่มเลือดขับปัสสาวะใกล้ๆสิบปีแหละ
โอ้โหกินมาเกือบสิบปี
ใช่ครับ
ลุงเคยคิดไหมครับว่าถ้าถ้าเราปล่อยไว้อะแล้วไม่ยอมรักษาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นก็คิดว่าจะมันถ้ามันเราปล่อยไว้มันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เราก็กลัว
กลัวมากไหม
กลัวมากถ้าเป็นไปแล้วทำอะไรไม่ได้ติดเตียงอ่ะยายเขาก็ทำอะไรไม่ได้รถลาก็ขับไม่เป็นเราต้องคนเดียวมันน่ากลัวมากเลยละ
ก็คือ
เพราะว่าถ้าเราเป็นไปคนนี้ใครก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะลูกเต้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนนี้ความจำยังต้องผมลืมเหมือนกัน
แล้วหลังทานเบต้าออยล์เป็นยังไงบ้างนะฮะ
มันดีขึ้นความจงความจำดีขึ้นเยอะเลย
เรารู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นไหมครับ
มีแรงมีแรงเยอะทำนาทั้งหมดตอนนี้ทำนาสี่สิบไร่ทำย่ำเทือกเองอีโก้งย่ำขับอีโก้งย่ำเทือกเองหว่านปุ๋ยฉีดยาเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำ
ไม่ไหวนะ
<laughs> ทำไปหยุดไปทำไปหยุดไป
อืมแต่ก่อนมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวนี้มันมีกำลังขึ้นเยอะแทบจะปกติแล้วตอนนี้ไขมันมันเบาลงแหละเบาลงเยอะความดันก็น้อยลงยาหมอก็ลดลง
อันนี้ลุงอยากจะฝากอะไรกับคนที่มีไขมันสูงความดันสูงเหมือนลุงไหมครับให้มากินเบต้าออยล์ครับ
อ๋อแต่ก็อยากแนะนำให้เขากินนะครับแต่เอเบต้าออยล์นะอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกดีมาก
ขึ้น
กินยาหมอมาตกสิบปีอ่ะของอนามัยอ่ะ
ดีขึ้นไหม
มันก็ไม่ดีขึ้นมากินยาตัวนี้มันดีขึ้นเยอะไงลดลงเยอะผมโชคดีมากเลยแต่ ดีใจมากเลย